ทำไมพี่ทำแบบ
นันทพร นันทพรเป็นยังไงบ้าง ทหารนางสนม จัดที่ให้เจ้าเจ้าชอบหรือเปล่า นันทพร จุกร้องไห้นะเนี่ย
นันทพรร้องไห้ด้วยความโมโหจะทำร้าย แต่ระงับหัวใจไม่ได้
อย่าทำผมฉันนะผมฉันกลัวแล้ว ผมฉันกลัวแล้วไหมคะ
ขออภัย ขออภัยด้วยนะ นันทพร เป็นเพราะว่าข้าพเจ้าเห็นน้ำตาของนันทพร มันทำให้ข้าพเจ้านึกถึงสิ่งที่ข้าพเจ้านะ ฝังไว้อยู่ในจิตใจอยู่เสมอ เพราะน้ำตาของนางเมียน้อย มันทำให้ชีวิตของข้าพเจ้าพร้อมด้วย ทุกๆคนจะต้องเป็นแบบนี้ ก็ต้องขออภัยด้วยที่แสดงกิริยาท่าทางไม่ดีต่อเจ้าไป นันทพร ครั้งแรกที่ข้าพเจ้ามองเห็นนันทพร มันทำให้ข้าพเจ้าทิเบตราชาเปลี่ยนไป ข้าพเจ้ารักนันทพร จากนี้ไป ทหารภายในแผ่นดินข้า ก็จะมีเมียได้ เจ้าอยากจะได้อะไร ข้าก็จะประทานให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง มันคงจะเร็วเกินไป ที่ ที่นันทพรจะต้องมาแต่งงานกับข้าพเจ้า คงจะไม่เคยมีความรักมาก่อน ไอ้ชาตรี ชาตรีเว้ย
พระเจ้าค่ะพระองค์
กูถามมึงอีกทีหนึ่งสิวะ นันทพรเนี่ย เป็นน้องสาวของมึงจริงใช่ไหม
เป็นน้องสาวจริงๆพระเจ้าค่ะ
เออ กูว่านันทพรเนี่ย คงจะยังไม่เคยมีความรักมาก่อน เอาแต่นั่งร้องห่มร้องไห้ ในฐานะที่มึงเป็นพี่ชายของนันทพร มึงช่วยไปสอนความรักให้นันทพรมีความรักหน่อยได้ไหมวะ แล้วเดี๋ยวกูมา ไป รับคำสั่งกูมาทำหน้าที่
ที่เบสาชาตรีนั้นปลอบใจนันทพร ในเรื่องของความรัก ชาตรีเห็นเมียรักร้องไห้
ทำไมพี่ทำแบบนี้อ่ะ พี่ไม่รักฉันแล้วใช่ไหมอ่ะ
ไม่มีวินาทีไหนที่พี่ไม่รักเจ้า หามีสิ่งมีชีวิตใดบนโลกใบนี้ ที่พี่ชาตรี จะรักได้มากกว่าเจ้า เจ้าคือสุดหัวใจของพี่
พาฉันกลับมาเถอะนะพี่ พาฉันกลับมาของเราเถอะนะพี่นะ
ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเธอ นั้นมีเจ้า ของ ฉันต้องสะอื้น กล้ำกลืนจนน้ำตานอง ไม่อาจจะเรียกจะร้อง ให้เธอหัน มาเคียงใจ
หัวใจของน้อง รำร้องหา เช้าค่ำ แสนจะรักกัน น้ำตาไม่มีใจ อยากคิดลืมพี่แต่แล้วก็ สุดหักใจ สุดเอื้อมหักใจไม่ไหว ว่าหัวใจฉันเป็น ทาสเธอ
ฉัน รักเธอ ยิ่งกว่าใครใคร เธอจะรู้หรือไม่ ว่าใจฉันมันเสมอ
ถึงจะมีชายอื่นที่ดี กว่าเธอ ยังมั่นต่อเธอเสมอ เพราะฉัน รักเธอยิ่ง นัก
ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้
แม้ว่าหัวใจ ของเรารักกัน ยิ่งนัก เพราะเธอมีผู้ หมดแล้วเธออย่ามารัก
แม้หากชาติหน้ามีรัก ขอ
ขอเป็นคนรัก
เป็นคน รัก คน
แร
แรก
กของ
โกหกตัวเองได้แต่โกหกคนอื่นไม่ได้ ทิเบตมาพอดีมาเห็นภาพ
ที่รัก
ทั้งสองกอดกัน
ต้อง
รู้ทันทีว่าอะไรคืออะไร
อาจจะกลับมาเถอะนะพี่นะ เรากลับมาเรากันนะพี่
ไอ้ชาตรี ไอ้ชาติหัวข้าไปตกชาตรี
ไอ้ชาตรี ภาพที่กูเห็นมันคืออะไร กูถามว่าภาพที่กูเห็นมันคืออะไร พระองค์พระเจ้าค่ะ เจ้าของฉันโคตรใจดี ว่าถ้าหากว่าเก้าของฉันพูดความจริงออกไปหัวเก้าของฉันจะต้องหลุดออกจากคำ เพราะฉะนั้น ถึงตายเก้าของฉันก็ไม่กลัว หญิงที่ชื่อนันทพรคนนี้ คือเมียเก้าของฉันเองพระเจ้าค่ะ ได้ มึงโกหกกู ถ้ามึงอยากตายนะกูจับให้ นันทพร เข้าตำหนักเดี๋ยวนี้ ไป
เมื่อความจริงปรากฏ
ทหาร ขึ้นเฝ้ากู
ทิเบต
ปัจจุบันนี้
เรียกฐานขึ้นเฝ้า ชาตรียอมรับว่านันทพรเนี่ยคือเมีย
มีอะไรพระเจ้าหลวงท่าน ไอ้สีชน รับด้วยเกล้า มึงจับตัวไอ้ชาตรีขึ้นตะแลงแกง กูจะตัดหัวมันต่อหน้าทุกคนให้ทุกคนได้เห็น ไป
พระองค์
จับตัวมัน
ชาตรี มึงทำอะไรผิดวะเนี่ย พระองค์ท่านจะเป็นคนโหดร้ายขนาดนี้เนี่ย
ผู้ชมครับ ด้วยความโกรธของทิเบต
ชาตรี
จะประหารชีวิตชาตรีด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง เขาบอกความรักทำให้คนตาบอดจริงหรือไม่ ด้วยอำนาจ วาสนาในทิเบตมี ทำให้ก็ลืมฉุกคิดไปว่าคุณธรรมวัฒนธรรมอยู่ที่ไหน ชาตรีต้องมาตายด้วยฝีมือของทิเบตหรือไม่ ติดตามรับชมนะครับ ความเสียใจของชาตรีนั้นไม่ใช่น้อย
โอ้
เสียนันทพรไปแล้วยังต้องมาเสียชีวิตอีก
ใจเย็นๆก่อนนะครับพระองค์ท่าน ไอ้ชาตรีมันไม่ได้ตั้งใจนะพระองค์ ใจเย็นๆก่อน ไม่ถึงกับฆ่ากันเลยหรอก
ชาตรี เริ่มทำใจ
ไอ้ชาตรี เพื่อน มึงตายแน่ด้วย
ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังชมในท้องเรื่อง ยุพราชคลั่งรักนะครับ วันพรุ่งนี้พบกันที่วัดเนินบางนะครับ
พระองค์ท่านใจเย็นๆก่อนนะพระเจ้าค่ะ
สิบสี่ สิบห้าพบกันที่วัดกลางสามโคกปทุมธานี
พระองค์ นี่พระองค์จะฆ่ามันจริงเหรอ คนเราก็ผิดพลาดกันได้นะพระองค์ท่าน ทำไมไม่ฟังกันบ้างเลยฮะ พระองค์ท่านทรงพระใจดำ
ไอ้สีชน ถ้าชาติมีจริงขอให้มึงกับกูเกิดมาเป็นเพื่อนกันอีกนะเพื่อน
ไม่ได้เว้ย กูมึงกับกูจะอยู่เป็นเพื่อนกันมาตลอดกูจะไม่เจอมึงชาติหน้า
มึงต้องมีลมหายใจต่อไป
ไม่ได้เว้ยเพื่อน
กูฝากดูแลนันทพรศรีชนตะวันด้วย
กูจะไม่ยอม กูจะไม่ยอม
ชีวิตชาตรีทำไมเป็นแบบนี้
เพื่อน กูต้องลาก่อน กูจะคิดถึงมึง
พระองค์ท่านใจเย็นๆก่อนนะพระเจ้าค่ะ
เมื่อรู้ว่านันทพรนั้นเป็นเมีย ชาตรี
จะอยู่เลยพระองค์ท่านใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะพระองค์อย่าพระองค์
ก็ตาย
อย่านะพระเจ้าค่ะ
ดาบแรก
มึงตายไม่ได้นะเว้ย
ยังตัดสินใจไม่ได้ ดูดาบสอง
พระองค์อย่าพระองค์อย่า พระองค์ อ๋อ
สีชนสีชนเข้ารับดาบแทน
นี่พระองค์ทำอะไรเนี่ย
รับดาบแทนกูทำไมเพื่อน
ถ้ามึงจะตาย ขอกูตายแทนมึงเถอะวะ เหมือนพระองค์ท่านเป็นคนแบบนี้
มารับดาบไว้ทำไม
เขาเป็นผัวเมียกันอะ พระองค์ท่านไม่รู้หรอกว่าความรักมันเป็นยังไง
กูหาเพื่อนอย่างมึงไม่ได้
ดูซิว่าสีชนจะตายหรือไม่
กูหาเพื่อนอย่างมึงไม่ได้อีกแล้วเพื่อน
มันจะตายแล้วก็ พระองค์ท่าน
พี่จ๋า
ก่อนที่จะตาย
ใครฆ่าพี่
ไม่มีใครฆ่าพี่ พี่ไม่สามารถทิ้งเพื่อนรักของพี่ไปได้
โอ๊ยพี่จะตายแล้ว
กูจะพามึงไปโรงพยาบาล
ผมไม่ต้องพาไปแล้วเพื่อน
เจ็บเหรอเพื่อน
กูทรมานแล้วกันเพื่อนเอ้ย
พี่จ๋า
กูจะตายไม่ได้ กูยังมีแม่ที่ต้องดูแล
แม่กูก็ต้องดูแล
แต่กูไม่มีใครต้องดูแล
พี่แล้วถ้าพี่จะไม่ดูแลฉันหรอ
กูมันคน ตัวหัวเดียวกระเจียวเรียบ จะเจียวเรียบโอ้ย โอ้ย
หายเลย
พี่อย่าทิ้งฉันไป
พระองค์ท่านอย่าปล่อยให้กระหม่อมฉันทรมานแบบนี้เลย ถ้ากระหม่อมฉันจะตาย ขอตายอย่างมีศักดิ์ศรี
พี่อย่าทิ้งฉันไป
กระหม่อมฉันขอของสักสามสิ่งได้ไหมพระเจ้าค่ะ
มึงจะขออะไร
กระหม่อมฉันขอพระแสน ภูษา ยาพิษ ให้กระหม่อมฉันเป็นคนเลือกทางตายเอง
ได้ จะจัดให้มึง
พระองค์จัดมาให้กระหม่อมฉัน เพื่อ
เห็นแล้ว
ที่นี่อยู่ไหน พี่ชาตรี
เพื่อนกูอยู่นี่
อยู่ไหน
ไอ้สี
ชาตรี อ้าว
ไอ้สีชนกูอยู่นี่
พี่ชาตรี
กูอยู่นี่เพื่อนกูอยู่นี่
ไอ้ชาตรี
เพื่อนมึงต้องไม่เป็นอะไร
กูจะตาย
ว่าจะตายได้ที่ผายเนี่ย
กูจะตายแล้วพี่
เพื่อน กูจะอยู่กับมึง
ชาตะวันละ
กูต้องตายแล้วเพื่อน
พี่อย่าทิ้งฉันไป
กูจะต้องตายแล้วเพื่อน ก่อนกูจะตาย ฝากดูแลแม่ของมึง
กูดูแล
มึงต้องกตัญญูรู้คุณ
กูดูแลอยู่แล้วเพื่อน
ก็บอกฉัน ขอตายอย่างมีศักดิ์ศรีไปด้วย โอ้ พระแสงผู้สร้าง ยา พิษ รางวัลชีวิต สุดท้าย คำบัญชา ที่ท้าทาย มันถูกแรงว่า มาโบย
เก็บเก็บฟันไปมึง
เอาให้สุดเพื่อนเอาให้สุดเอาให้สุดสุดท้ายแล้ว
พี่จ๋า พี่จะเลือกอะไร
ถ้าหาก
โอ้ย เพื่อน ทุกคนเข้าใจมึงฟ้าดินเป็นพยาน
พี่จ๋า
ว่าจะตายได้
แล้วตัดสิน
โอ้ยเหี้ย
เลื อก
ลากยาวด้วย
ผู้สา
หายไปไหนจะตายทันที
เพื่อหลับตา ล่าตาย
ไอ้เพื่อนอย่า อย่า ไอ้สีชน ไอ้สีชน
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เพื่อหลับตา ลาตาย มันคงไม่เหลือ ลวดลาย มันทนไม่ไหว แล้วโวย
เฮ้ย
เอา
แล้วตัดสิน อ๋อ
โอ้ยเพื่อน ไอ้สีชน ไอ้สีชน ทำไมมึงทำเพื่อกูขนาดนี้
ถ้าหากเราพึ่ง อย่างพี่
ครับ
เพื่อปลิดชีวิต ที่สิ้นหวัง เสียดายอดี ที่อยากจะดับ มันเป็นหนทาง
โอ้ย ชาไข่
โลยโคน คุยคุย
เอา
แล้วตัดสิน เรื่องพระแสง
ฮะ
พระองค์ท่าน
พี่จ๋า
ไอ้สีชน
กระหม่อมฉันคงไม่มี ชีวิตรับใช้พระองค์ท่านอีกต่อไปแล้ว
ไอ้สีชนเรื่องมึงอะ
กระหม่อมฉัน ขอตายด้วย น้ำมือของฉันเอง แล้วตัดสิน เรื่องพระแสง เพื่อที่ จะแทง ตัวตาย ท้องฟ้าปั่นป่วนด้วยนี่ ไม่อะ เกิดอะไรขึ้น ฟ้าดินจงเป็นพยานให้เถิด การตายของข้าครั้งนี้
พี่จ๋า
ขอปลิดชีวิตแด่เพื่อนรักของข้า ไม่ ไม่ โอ้โห
มึงจะมีแรงฆ่าตัวตายหรือว่าเพื่อน
สีชนจะทำเยี่ยงไรท่านผู้ชม แม้แต่ชีวิตของมันก็มอบให้กับผู้เป็นเพื่อน
แล้วตัดสิน เลือกพระแสง เพื่อที่ จะแทง ตัวตาย
โอ้ยเฮ้
กระชา
ย
พระแสงแทงซ้าย
เฮ้ย
สีชน
ไอ้สีชน
แทงเข้าสู่อกของตัวเองครับท่านผู้ชม
อ้าว หมายังเห่า ไอ้เหี้ยหมาเห่า
เพื่อน
กูตายแน่เพื่อน หมาเห่าแล้วกูแล้ว
ทำไมมึงถึงทำแบบนี้เพื่อน
พระแสงแทงซ้าย มันทนไม่ไหว แล้วโวย
โอ้ย
ไปช่วยกันลด น้ำ ศพ เมื่อตอนที่จบ เสียง โอ้ อาเจ
สีชนขาดใจตาย ไปอ้อมกอดผู้เป็นเพื่อน
นี่เป็นใครเนี่ย เป็นใครเนี่ย
อ้าวอีเหี้ยออกมาถ้ากูไม่ต้องตายไป มึงเป็นใคร
ที่เขาขอตัวเองไง
ฮะ
ใช่ดอกมา
พระท้าวเวสสุวรรณเลยเนี่ย
ตายไปเจอแล้ว
ขอบคุณครับเมื่อเวลาการแสดงเลยครับเราเลิกมาได้รอยยิ้มเสียงหัวเราะนะครับขอบคุณน่าแรงใจ
สองเทพบุตรสุดที่รักขอกราบแทบตักรักใคร ขอบคุณแฟนแทนใจ คุณนาคุณนายนับถือ ขอสิ้น คำกลอนอ่อนหวาน ขอ เพียงรางวัล ตบมือ
ขอบคุณครับ เราเป็นลิเกคลายเครียดครับเราก็ต้องเริ่มด้วยฉากที่มีเสียงหัวเราะขอบคุณท่านชมจบเรื่องนะครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพ่อพี่น้องทุกท่านเลยนะครับที่อยู่เป็นกำลังแรงใจให้กับพวกเราในลิเกเลิกเลยนะครับถ้าหากว่าวาจาใดไม่สุภาพการแสดงอะไรไปผิดพลาดขออภัยด้วยคิดว่าพวกเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นการแสดงนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดินทางปลอดภัยโชคดีทุกคนนะครับขอบคุณนะครับคุณแม่
พรุ่งนี้สงกรานต์พบกันที่วัดเนินบางนะครับสุพรรณบุรีและสิบสี่ สิบห้าพบกันที่วัดกลางสามโคกปทุมธานีนะครับ
ถ้ามาได้มานะ
ลูกไก่ที่การสำรวจทรัพย์สินนะครับกระเป๋าสตางค์กุญแจบ้านกุญแจรถโทรศัพท์มือถือ
ครับแม่ครับ
นะครับทรัพย์สินที่ติดตัวมามีอะไรหล่นหายหรือไม่ถ้าหายแจ้งให้ทราบนะครับเราต้องติดตามหากันต่อไปขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กัน
ขอบคุณครับ
หลายวันผักเดียวที่
วันนี้วาจาใดไม่